ก็เป็นปัญหาใหญ่ อย่างมากนะคะในปัจจุบันแล้วก็เป็นปัญหาที่เรื้อรังมานานแล้วค่ะก็พี่น้องประชาชนในทุกๆจังหวัดก็เดือดร้อนจากปัญหาของยาเสพติดนะคะทำให้สูญเสียหลายอย่างมากมายก็ในคลิปเมื่อกี้ที่เห็นนะคะก็เห็นแล้วว่า ในในคลิปก็ทำได้น่ารักมากนะคะที่เป็นว่าเสียกระเป๋าเสียเพื่อนเสียอะไรไปแต่ในชีวิตจริงค่ะเราเสียเพื่อนเพื่อนด้วยเสียคนที่เรารักด้วยเสียคนในครอบครัวบางคนมากบางครอบครัวมากไปถึงการเสียชีวิตค่ะอันนี้เราก็ทราบกันดีว่าภัยของยาเสพติดมันมีมากมายจริงๆค่ะ ความพยายามของน้องๆทุกๆคนแล้วก็เห็นความคิดสร้างสรรค์ค่ะที่รู้สึกว่าเป็นแมสเซจบางอย่างที่สามารถสื่อให้กับเยาวชนด้วยกันรับรู้รับฟังเข้าใจเชิญชวนอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะเพราะคิดว่าบางทีบางคนที่เขาไม่ได้มีเพื่อนมากมายหรือว่าไม่ได้อยู่ในสังคมที่จะเอื้ออำนวยให้ได้ข้อมูลดีๆเหล่านี้เขาก็ได้เห็นเราผ่านโซเชียลอันนี้คือการแนะนำและความหวังดีจากตัวน้องๆทุกท่านส่งไปหาเด็กอีกมากมายในประเทศเป็นการช่วยเขาได้มากนะคะก็อยากให้น้องๆทุกๆคนที่ได้ฟังอยู่ในวันนี้ที่ได้ส่งคลิปเข้ามานะคะมีอีกหลายที่ตามอำเภอต่างๆได้รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองนะคะที่เป็นส่วนหนึ่งที่อย่างน้อยๆก็ต้องทำให้คนเห็นว่ายาเสพติดเป็นสิ่งไม่ดีทำให้เขาได้ห่างได้ห่างไกลจากยาเสพติดก็ขอให้มีความภูมิใจในตัวเองมากๆในเรื่องนี้ด้วยค่ะ